True Men Show กลับมาอีกครั้ง สวัสดีครับ ผมอาจารย์มุกเลขนิมิต พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงพระนารายณ์ พระนารายณ์ผู้ปกป้องดูแลโลกทั้งสาม เป็นหนึ่งในมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะครับ อี พี ที่แล้วเราได้พูดถึงพระพรหมมาแล้ว อี พี นี้เราจะมาดูกันครับว่าพระนารายณ์ท่านช่วยปกป้องดูแล ปกป้องรักษาโลกทั้งสาม การขอพรการกราบไหว้บูชาของท่านควรทำอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันต่อในช่วงล้านเรื่องเล่าได้เลยครับ พระวิษณุหรือที่ผู้คนมักรู้จักกันในพระนามพระนารายณ์ เป็นหนึ่งในสามมหาเทพ มีหน้าที่คุ้มครองดูแลรักษาทั้งสามโลก ตามความเชื่อของดาวฮินดู จากคัมภีร์พราหมณ์ โดยทรงมีอีกพระนามว่าหริ แปลว่าผู้ดูแลจักรวาล ซึ่งถือเป็นเทพสูงสุด เพราะทุกอย่างเกิดจากหริ โดยหริได้แบ่งตนเองออกเป็นสามคือ หนึ่ง พระพรหม มีหน้าที่สร้างและลิขิตสรรพสิ่งทั้งปวงในทั้งสามโลก สอง พระวิษณุหรือพระนารายณ์มีหน้าที่ดูแลทั้งสามโลกให้อยู่ในความเรียบร้อยและสมดุล สาม พระศิวะ มีหน้าที่ทำลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงในโลกทั้งสาม อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่าพระองค์ได้รับพรและพลังอันศักดิ์สิทธิ์อันมากมายมหาศาลจากพระอิศวร ซึ่งมีฤทธิ์ไม่แพ้กัน พระวิษณุทรงมีเทวานุภาพขจัดเหล่ามารและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง พระองค์ทรงคุ้มครองทุกสรรพชีวิต ทรงบันดาลอำนาจวาสนาแก่มนุษย์ทุกคนที่ระลึกถึงพระองค์อยู่เสมอ อสูรและเหล่ามารทุกตนล้วนแล้วแต่เกรงกลัวอานุภาพแห่งพระองค์ พระวิษณุยังอวตารไปเป็นพระกฤษณะ มหาเทพผู้ให้กำเนิดคัมภีร์ภควัตคีตา ในมหากาพย์เรื่องมหาภารตะ ท่านยังอวตารไปเป็นพระราม มหาเทพแห่งความยุติธรรม ในมหากาพย์รามายณะหรือรามเกียรติ์ และอวตารไปเป็นพระพุทธเจ้า ก่อให้เกิดศาสนาพุทธในภายหลังตามปุราณะของศาสนาพราหมณ์นั่นเอง พระวิษณุเทพมีพระชายาคือ พระแม่ลักษมี พระแม่เจ้า ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ และความผาสุกแก่ผู้ศรัทธา ผู้ซึ่งคอยอยู่เคียงข้างพระวิษณุ และคอยอวตารไปเป็นชายาพระวิษณุในทุกๆภารกิจ พระวิษณุผู้ประทานแสงสว่างไปทั่วสากลโลก ท่านล่วงรู้ภายในจิตใจของมนุษย์ทุกคน ล่วงรู้ความเป็นไปของสิ่งต่างๆ ใครต้องการขจัดบาป ไขความขัดข้องที่เกิดภายในใจ เพียงแค่ท่านปฏิบัติธรรม ปฏิบัติโยคะและนั่งสมาธิ พรพรนั้นจะส่งถึงท่านนั่นเองครับ ที่ประทับของพระวิษณุ สวรรค์ที่พระวิษณุประทับอยู่นั้นจะอยู่ในมหาสมุทร เรียกว่าเกษียรสมุทร อันเป็นทะเลน้ำนม ร่วมกับพระชายาพระแม่ลักษมี พระองค์จะประทับอยู่ที่นั่นเสมอ และคอยรับฟังปัญหาต่างๆ จากเหล่าฤาษี เทวดา และมนุษย์ ทั้งพระวิษณุและพระแม่ลักษมีจะอยู่เคียงข้างกับผู้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีเสมอ สัตว์บริวารของพระองค์ ได้แก่ พญาครุฑเป็นพาหนะบริวาร พระวิษณุจะทรงพญาครุฑไปทุกหนทุกแห่งยามเสด็จในภารกิจต่างๆ พญานาคเป็นบัลลังก์บริวาร พระวิษณุจะประทับบนพญานาคณเกษียรสมุทรในยามว่างหรือขณะบรรทม ศาสตราวุธหรืออาวุธแห่งพระวิษณุที่ปรากฏให้เห็นบ่อย ได้แก่ หอยสัง จักร คทา พระขรรค์ ลูกศร ดอกบัว เมื่อได้กระทำการสวดบูชาพระวิษณุด้วยจิตที่ตั้งมั่น และหมั่นทำความดีอยู่เสมอ พระองค์จะประทานความสุข ความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นพระเจ้าผู้ช่วยเหลือ ให้ผู้บูชาฟันฝ่าอุปสรรค ช่วยแก้ไขปัญหา ประทานอำนาจบารมี และคุ้มครองชีวิตให้ปลอดภัย เมื่อได้บูชาพระวิษณุด้วยจิตที่ตั้งมั่น หมั่นทำความดี ท่านจะประทานความสำเร็จ ประทานอำนาจบารมี ให้เราได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งต่างๆได้อย่างแน่นอน ช่วงต่อไปใครอยากถูกหวยต้องไม่พลาดนะครับ ในช่วงหลอนซ่อนเลข พบกันอีกครั้งครับกับช่วงหลอนซ่อนเลข วันนี้ครับวันที่ สิบเก้า ตุลาคม วิเคราะห์กันล่วงหน้าเลยครับ กับตัวเลขของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ดาวที่ให้โชคลาภ ดาวที่ให้ด้านการเงิน ดาวที่ให้เรื่องของการได้มาโดยง่าย การได้มาแบบฟลุกฟลุก ดาวเหล่านี้ผมรวบรวมมาให้แล้วครับ ได้แก่ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพฤหัส จับได้เป็นเลขอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง สอง ห้า จับได้ดังนี้ครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เอาละครับ เลขงวดนี้ผมให้ไว้ก่อนใครเลย ก่อนเลขอั้นอย่าลืมนะครับ ไปจับไปจอง หาซื้อสลากลอตเตอรี่ติดไว้กันด้วยนะครับ เผื่อมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ มหาเทพพระวิษณุหรือพระนารายณ์จะดลบันดาลให้โชคให้ลาภแก่ท่านนั่นเองครับ เอาละครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว อย่าลืมนะครับ ใครต้องการความรู้ดีๆ เกิดความรู้เกี่ยวกับความลี้ลับ โหราศาสตร์ ดวงดาว และสถิติ อย่าลืมติดตามอาจารย์มุข เลขนิมิตทั้งในช่องทาง TikTok Facebook YouTube สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ช่วงหน้า อี พี หน้าไปพบกันนะครับ เทพผู้ทำลายล้าง พระศิวะ สำหรับวันนี้ เฮง ปัง ดัง รวย